หลวงพ่อเกษม เขมโก สอนเรื่อง สติปัญญา ท่านกล่าวว่า สติและปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญในการดับทุกข์ ถ้ามีแต่สติอย่างเดียว โดยไม่ใช้ปัญญา ก็เหมือนมีไฟฉาย แต่ไม่เปิดสวิตช์ แต่ถ้ามีแต่ปัญญา โดยไม่มีสติ ก็กลายเป็นความคิดฟุ้งซ่าน ไม่เกิดผลที่แท้จริง หลวงพ่อ สอน หนึ่ง สติเป็นพื้นฐาน ปัญญาเป็นผล มีสติก่อน ปัญญาจึงเกิด ถ้าไม่มีสติ ปัญญาก็คิดไม่ออก คิดไม่ถูก หลวงพ่อสอนว่า การรู้ตัวในปัจจุบัน สติทำให้จิตไม่หลงไป เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ปัญญาจะเกิดขึ้นเอง เห็นตามความจริง ไม่ใช่คิดปรุงแต่งไปตามอารมณ์ สอง สติปัญญาใช้แก้ทุกข์ ไม่ใช่ใช้ก่อทุกข์ ปัญญาที่แท้จริงคือรู้เท่าทันทุกข์ ไม่ใช่รู้มากแล้วทุกข์มาก ปัญญาที่แท้ต้องช่วยให้ใจปล่อยวาง ไม่ใช่รู้ไปเพื่อเถียง เก็บสะสมความคิด หรือยึดถือเพิ่มขึ้น สติปัญญาแท้จริง คือการเห็นไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สาม สติปัญญาต้องทำงานร่วมกัน สติเปรียบเหมือนยามเฝ้าประตู ปัญญาเปรียบเหมือนนายบ้าน ถ้าไม่มีสติ นายบ้านก็ไม่รู้เรื่อง หลวงพ่อเปรียบเทียบว่า สติคือการคอยรู้ทันสิ่งที่เข้ามาในใจ ส่วนปัญญาคือการตัดสินใจอย่างถูกต้อง ถ้ามีสติแต่ไม่มีปัญญา จิตก็เพียงรู้ แต่ไม่เข้าใจความจริง สี่ สติปัญญาเกิดจากการฝึก ไม่ใช่การท่องจำ ธรรมะไม่ใช่ของท่องจำ แต่เป็นของรู้จริง รู้ด้วยสติปัญญาของเราเอง ท่านเตือนว่า การท่องจำตำราไม่ทำให้ปัญญาเกิด ต้องฝึกเจริญสติแล้วพิจารณาด้วยใจ จึงจะเกิดปัญญาที่แทงตลอด ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ทางโลก ห้า สติปัญญาคืออาวุธสู้กิเลส ศัตรูของเราคือกิเลส อาวุธที่จะชนะกิเลสไม่ใช่กำลัง แต่คือสติปัญญา ท่านย้ำว่าการต่อสู้กับความโลภ โกรธ หลง ต้องใช้สติรู้เท่าทัน และใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นตามความจริง เมื่อรู้ทันบ่อยๆ ใจจะปล่อยวางและเป็นอิสระ สรุป สติคือการรู้ตัว ปัญญาคือการรู้ทัน เมื่อสติและปัญญารวมกัน ใจก็หลุดพ้นจากความทุกข์